จะทำไงดีอะ ง้อน้องไงดีเนี่ย อ๋อไปถามแม่ดีกว่า
แมลงสาบ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ทำอะไรอะโฟกัส
อ๋อโฟกัสกำลังระบายสีค่ะเดี๋ยวส่งครูพรุ่งนี้
อืม อืม ใช่โฟกัสฟิล์มก็มีงานเหมือนกันเป็นงานระบายสีอะงั้นฟิล์มขอยืมสีโฟกัสหน่อยได้ไหม
เออได้พี่ฟิล์มได้ได้ได้
ยืมไปนะ
อืม
โอ้ย
พี่ฟิล์ม
เฮ้ยโฟกัสฟิล์มขอโทษ
โอ้งานโฟกัสต้องส่งพรุ่งนี้นะพี่ฟิล์มดูสิพี่ฟิล์มทำเปียกหมดเลยอะโอ้แล้วโฟกัสอุตส่าห์ระบายมาตั้งนาน
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโฟกัสขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ยเปียกหมดเลยอะ
เฮ้ยกัสฟิล์มขอโทษฟิล์มไม่ได้ตั้งใจอะ
อืมโกรธแล้ว
อุ้ยแย่แล้วเนี่ยเราเผลอทำน้ำหกโฟกัสโกรธเลยอะโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วกัสงอนใหญ่เลยจะทำไงดีอะ ง้อน้องไงดีเนี่ย อ๋อไปถามแม่ดีกว่า แม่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 
ทำไมลูกจะช่วยแม่ล้างจานเหรอ
เออเปล่าแม่เออแม่ฟิล์มเรื่องจะคุยด้วยอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
คือฟิล์มทำน้ำหกใส่ในการบ้านน้องอะแม่
เอาแล้วไปทำอีท่าไหนล่ะ
ฟิล์มก็จะไปหยิบสีแต่ว่าแขนจะไม่โดนนะแม่ไม่มีวิธีง้อน้องไหมอะ
อืมง้อโฟกัสเหรอ ไม่ยากหรอกโฟกัสนะเอาขนมขนมไปให้เดี๋ยวก็ดีแล้วโฟกัสจะกดง่ายหายเร็ว ลองไปหาวิธีดูลูก
อย่างนั้นนะแม่ อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฟิล์มลองหาวิธีดูแล้วกันนะ
เออลองไปหาวิธีดูลูกไป นึกว่าจะมาช่วยล้างจาน
โอ้ย โฟกัสเล่นเกมเหมือนโกรธใครโกรธเรานี่นะ โอ้ย ทำไงดีอ่ะจะง้อโฟกัสยังไงดีเนี่ย ในกระเป๋าเราจำได้ว่ามี นี่ไงหมากฝรั่ง โอ้ย นี่แหละโฟกัสต้องหายงอนแน่ๆเพราะโฟกัสชอบกินหมากฝรั่ง เอาไปให้น้องดีกว่าเอาไปง้อเอาไปง้อเอาไปง้อ โฟกัส
อะไรพี่ฟิล์ม
โอ้กัสพิมขอโทษกัสงอนฟิล์มอยู่เนี่ย นั่นไงหันหน้านี่อย่างนี้งอนจริงๆด้วยเนี่ยโฟกัสขอโทษ
ไม่
ทำไมอ่ะ โอ้อ่ะเอางี้พิมเอาหมากฝรั่งมาให้
ฝรั่งเหรอ
ใช่
ให้จริงเปล่า
เอาให้จริงดิโฟกัสชอบกินไม่ใช่หรอ
โอเคงั้นโฟกัสก็ได้อ่ะ แมลงสาบโหโฟกัสทำการบ้านก็ทำน้ำหกใส่นี่ยังมาแกล้งโฟกัสอีกเหรอเนี่ยพี่ฟิล์มนี่แกล้งตลอดเลย
เดี๋ยวก่อนโฟกัสเอา อะไรเนี่ยนี่เราหยิบผิดเหรอเนี่ยโอ้โหนึกว่าหมากฝรั่งจริงนี่มันหมากฝรั่งแกล้งนะ โอ้ยสวยเลยโฟกัสงอนคูณสองเนี่ยอย่างเงี้ยเราทำลงไปเนี่ยไม่ได้เนี่ยต้องรีบไปง้อ โฟกัส เดี๋ยวก่อน เฮ้ย โฟกัสหายไปไหนแล้วอะ โอ้ยสงสัยจะงอนเราหนักมากๆเลยเนี่ย ทำไงดีเนี่ยเราต้องหาวิธีง้อที่แบบว่าทำให้แบบได้ผลน่ะ ทำไงดีนะ อืม เราจะใช้วิธีไหนดีนะ อ๋อ ลองใช้วิธีนี้ละกันเผื่อจะได้ผล นี่โฟกัส
เชื่อ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไร
โอ้โหโฟกัสงอนฟิล์มอ่ะเนี่ย กายเป็นขอโทษฟิล์มไม่ได้ตั้งใจหมากฝรั่งฟิล์มก็ไม่ได้ตั้งใจโฟกัสฟิล์มไม่รู้
ไม่ได้ ไม่
นี่ฟิล์มไม่ได้ตั้งใจแกล้งโฟกัสนะเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะโฟกัสไปเอาของมาให้
อะไร
หายงอนแน่
เฮ้ย
นี่
สกุชชี่
ใช่เป็นไง
โอ
นี่ไงชอบใจต้องหายงอนแน่ๆ
้ โห
ชี้
โอ้ยก็สวย อุ้ย สนุกจังเลยอะ ว่าแต่สกุชชี่พวกนี้ทำไมมันดูคุ้นๆน่ะ พี่ไปเอามาจากไหนอะ
อ๋อมีมาเอามาจากห้องโฟกัสไง
ฮะ ห้องโฟกัส
ใช่ไงเห็นโฟกัสชอบเล่นก็เลยเอามาให้เนี่ย
โอ้พี่ฟิล์มโฟกัสจะเก็บไว้พี่ฟิล์มเอาออกมาทำไมเนี่ย
ก็โฟกัสงอนฟิล์มไงฟิล์มเลยเอาสกุชชี่มาง้อไง
โอ้พี่ฟิล์มนี่ไม่ลงทุนเลยหรือว่าจะซื้อให้ใหม่โอ้
อ้าว
ไปแล้วโอ้
ยังไงอ่ะไม่ได้เหรออย่างเงี้ย เอ้าไปนู่นแล้ว เฮ้ยทำไงถึงจะหายงอนเนี่ย ไอ้ลองใช้วิธีต่อไปแล้วกัน โอ้โฟกัสยังไม่หายงอนพี่เลยเหรอเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเอาลูกอมมาง้อ นี่เอาไป
โอ้โห
เอาไหม
ลูกอมแค่หนึ่งเม็ดเอง ไม่หรอกพี่ฟิล์ม
โอเคงั้นเอาไปสองเม็ดเลย
โอ้ก็ยังน้อยอยู่ดีอ่ะ
ทำไงดีนะฮะ ง้อยากง้อเย็นเอาไปสี่เม็ดเลยพิมให้
ก็น้อยอยู่ดี พี่ไม่คิดว่าลูกอมสี่เม็ดเนี้ยจะทำให้โฟกัสหายโกรธได้เหรอ พี่ฟิล์มลงทุนอีกหน่อยดิ
อันนี้เลย สิบเม็ดขาดตัว
ไม่หรอก
ใช่ นี่แหละเราอ่ะมีไม้เด็ดอยู่ อ่ะโฟกัสไปให้นี่เลย
อะไร
นี่
อะไร
ลูกอม
โอ้ ลูกอมยักษ์
ได้ผลแน่
โอ้โห
ว่าไง
อยากได้มากเลยอะแต่ว่าอีกนิดนึงอะจะทำให้โฟกัสอะหายโกรธแล้ว
เอา
ลูกอมได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนโฟกัส โอ้โหอะไรเนี่ยโฟกัสง้อยากง้อเย็น เฮ้ย ให้ตาย โฟกัสแล้วนะไม่หายโกรธสักทีนี่เลยต้องเจอวิธีนี้ นี่เลยกระดาษเปียกใช่ไหมเราต้องเป่าให้แห้ง โกรธละ นี่หายโกรธสักทีโฟกัส นี่ไงแห้งสักที นี่ไม่เปียกแล้ว เอาละคราวนี้นะโฟกัสต้องหายงอนแน่นอน ไปไปง้อน้องกัน นี่โฟกัสดู กระดาษกัดอะแห้งแล้ว ฟิล์มมาเอาไปเปล่ามา
เฮ้ยให้อะไรจริงด้วยพี่ฟิล์ม
ใช่
โอ
โฟกัส้หายโกรธไปเถอะนะ
อืมอืมก็ได้
คืนดีกัน
อืมแต่ความจริงอะโฟกัสก็ไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้นหรอกโฟกัสหายโกรธตั้งแต่ตอนพี่ฟิล์มอะให้ลูกอมยักษ์โฟกัสแล้ว
เอาเหรอ
อืม
โอ้โหโฟกัสนี่ก็แกล้งเป็นงอนเนี่ยตอนให้ลูกอมไปเนี่ย
ความจริงโฟกัสก็วาดไว้หลายอันนะเนี่ย
เอามันก็ไม่บอกฟิล์มมา
โอ้แกล้งอ่ะ
โอ้โหอะไรของกันเนี่ย
อืม
อ่าอ่าถือว่าโฟกัสหายงอนฟิล์มแล้วนะ
อืมอาโฟกัสหายงอนแล้วพี่ฟิล์ม
อืมโอเคนะโฟกัสงั้นตามนี้นะงั้นฟิล์มไปทำการบ้านของฟิล์มแล้ว
ได้พี่ฟิล์ม บ๊ายบาย